มื้อนี้สิพาทุกคนมากินตำบักหุ่งอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า บักหุ่งของเฮากับบักหุ่งพันปีคือเก่าจ้า ฉันเหลือไว้ประมาณ 2 มื้อที่แล้ว มื้อนั้นฉันตำบ่หมด ฉันก็เลยคิดอยาก ก็เลยเอาออกมาตำจ้ะทุกคน ให้มันหมดๆไปซะเนาะ นี่ล่ะ ฉันก็สับๆตอนแบบนี้เลย ฉันก็เฮ็ดตอนพอดีคำของฉันแหละ ค่อนข้างออกจะไปทางใหญ่นิดนึง สับบักหุ่งแล้วแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน แล้วเฮาก็มาหั่นหมูสามชั้นของเฮา มื้อนี้เฮากินกับหมูสามชั้นแล้วก็ขาหมูค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เฮาสิบอกว่าเฮาต้มไว้แล้วค่ะทุกคนค่ะ พอหั่นแล้วแล้วเฮาก็สิเอามาเรียงใส่จานไว้แบบนี้ก่อนค่ะทุกคนค่ะ หมูสามชั้นก็มาจากโลตัสเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ มาฮอดขั้นตอนการตำเฮา มื้อนี้เฮาใส่เป็นบักพริกแห้งกระเทียมคือเก่าค่ะทุกคน มื้อนี้บ่มีพริกสด แล้วเฮาก็ใส่ผงนัวลงไป ใส่น้ำตาลลงไปเลยจ้า อันนี้คือแบบว่า จะบอกว่าเป็นการตำบักหุ่งที่แบบว่าอ่อนอัวแฮงที่สุดในโลก <laughs> มื้อนี้เป็นมื้อที่วุ่นวายมากมายค่ะทุกคนค่ะ นี่เฮาก็ใส่บักเขือเทศลงไปประมาณสามหน่วย เพราะว่ามันหน่วยน้อย ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็ใส่อันน้ำอิหยังเกาะ น้ำมะขามเปียกคือเก่า มื้อนี้เฮาสิบ่ใส่บักนาวค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าน้ำมะขามเปียกมันสิแบบว่าค่อนข้างจะนัวกว่า อย่างประมาณนี้ แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลน้ำอ้อย อิหยังจั่งซี้นะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้า แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าตำนัวของเราเหมือนเดิม สูตรนี้จะบอกว่าแซ่บมากค่ะทุกคนค่ะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน แล้วเฮาก็เอาอันเส้นบักหุ่งที่เฮาสับไว้นี่แหละใส่ลงไปเลยจ้า แล้วเฮาก็มายั่วๆๆๆๆ โคเลโคเล มันเข้ากัน สีสันสดใสคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ จะบอกว่าแซ่บแฮง แล้วก็เผ็ดมาก เผ็ดน้ำหูน้ำตาแตกพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วเฮาก็เอามาคว่ำบึบใส่ถาดได้เลยจ้า พร้อมเสิร์ฟเนาะ เดี๋ยวบ่ทันได้แล้ว เฮาเอาหมูของเฮานี่แหละ อันขาหมูกับหมูสามชั้นของเฮา เฮาก็เอามาเรียงๆไว้นำถาดจั่งซี้เลยจ้า ส่วนหมูสามชั้นของเฮา เฮาก็เอามาโปะใส่ลงไปในหน้าตำบักหุ่งโลดพี่น้องค่ะ แล้วบัดนี้มาฮอดขั้นตอนการซิมพี่น้อง จะบอกว่าตำบักหุ่งเผ็ดแฮง แล้วก็ตำบักหุ่งกับหมูสามชั้นเป็นหยังที่แบบว่าเข้ากันบักคักเลยพี่น้องค่ะ จะบอกว่าเมนูนี้ก็คือแบบว่าเมนูคิดอยากพุ้นน่ะ เห็นฮอดขาหมูให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องค่ะ มันอร่อยมาก มันเลิศเวอร์